248
วิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหอันนี้ทำ <laughs> อยู่ไหนกันครับเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนชุดกันเลย
อยู่บ้านค่ะมาทำงานที่บ้านกัน
อ๋อให้พี่ช่วยทำเปล่า
ก็เลย ช่วยทำอะไร
ทำการบ้านไง <laughs> ทำอะไรน้องถามแปลกๆนี่เราจะรับชมขอคนละไลค์คนละใจให้ผมหน่อยนะครับมันมีผลต่อหัวใจผมมากขอบคุณครับไปชมกันต่อถามแปลกๆนี่
ดูของเล่นจะช่วยหนูขายของ
นี่พวกหนูเอ้าของเล่น
ของเล่นเป็นตัวหนู
นี่
ไหน ของเล่นอะไรน่ะ
มันคืออะไรนะคัพเค้กจิ๋ว
ครีมเอาไว้บีบเป็นคัพเค้ก
เออใช่
อืมของ
นี่แหละงาน
นี่แหละงาน
นี่เหรองาน
ใช่โปรเจกต์ present
นึกว่างาน <laughs> พี่ก็ทำงานอยู่ตอนนี้
พี่ทำอะไร
stream
เล่นโอมิ
ใช่ stream โอมิใน TikTok
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยว้าว
ขอ TikTok หน่อย
มา XZEET พอรอบเดียวพอ
ไอ้นะเอาใหม่เอ๊ะ
<laughs>
เป็นอะไรเฉยเลย
เอานี่ไง
ไหนไหนไหน น่ากลัว แล้วกูจะ
นากู
พี่คะใส่ฟิลเตอร์ให้หน่อย อุ้ย40,000 อุ้ย 40,000
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายโอ้ย
อุ้ย
พี่เพิ่งขึ้นไลฟ์เมื่อกี้เอง
เก๊กหล่อพี่เป็นเก๊กหล่อ
โอ้โห
พี่คะใส่ฟิลเตอร์ให้หนูหน่อย
เดี๋ยวก่อนตอนนี้มันภาพมันกระตุกมากเลยนะ
แต่ภาพพี่ชัดอะหนูไม่เข้าใจ
อะไรนะ
แต่ภาพพี่มันชัดอะหนูไม่เข้าใจดูดิแต่เป็นพิกเซลเลยนี่
ใช่ ภาพพี่ชัดแต่ว่าภาพน้องไม่ชัดพี่ก็ไม่เข้าใจ
ไม่เห็นอะไรแล้วกูเขินอ่ะ ทุกคนมาทำอะไรกันทุกคนออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอา <laughs> อย่าไปไล่เขา ไล่คนดูพี่ทำไมนี่มาร้องเพลงที่จริงอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยมีร้องเพลงมีร้องเพลง
จะร้องเพลงให้ฟังเหรอ
ใช่พี่มาร้องเพลง อยากแค่อยากเข้าไปใกล้เธอ
อุ้ยพอมากพี่
อุ้ยเพราะมาก
มึงอ่ะหยุดเข้าสิ
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
เขาอยู่นี่มึง
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ
อุ้ยต้องเปิดโทรศัพท์
ก็เพ้อเข้าไปคิดแล้วเมื่อ พอรู้เธอแค่อยากจะทักทาย
สวัสดีค่ะ
แต่พอไม่เจอแล้วใจมันวุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามา
ร้อย
ใกล้ๆ
เขินโอ้ยอายอ่ะ ไม่บอกเธอใช่ไหม
แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้
โคตรจอยเลย
ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกแค่ไหม แล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
จะเป็นแบบนี้เธอคงจะได้ ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงในคอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับไว้ในหัวใจ ไม่เพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป จบแล้วครับ โอ้
เย้
แหม่
เ
เย้
โอ้โห
โอ้ว่า
ขอบคุณครับ
เพราะว่า
ฟังกูเดี๋ยวกูดูก่อนว่ากูมีเหรียญไหม
ไม่มี
ปักกุริเย่
<laughs> มีเหรียญไหมด้วย
เปเปเปค่ะพี่
เบลเหรียญมาวะ
จัดมาเลย
ดีครับ หมายถึงสาวสาว
พี่ดู
อ้าวดีครับหมายถึงสาวๆ
55
เฮ้ย
เฉย
ให้ทายก่อนทุกคนทายแล้วรู้ไหมอยู่โรงเรียนอะไร
โอ้โหผมจะรู้เหรอไม่รู้
ต้องถ่าย
จังหวัดอะไรอะจังหวัดอะไร
ทายไงก็ทายไง
วันที่มีไม่มี
ทายจังหวัดดีกว่าง่ายกว่าอยู่โรงเรียนอะไรนี่ไม่น่าไหวจังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่อุบล
โอ้ใกล้ๆกันเลยอุบล
อุ๊ยอยู่ไหน
ให้ทาย
ขอนแก่น
เชียงใหม่
โอ้ใกล้ๆ
ใกล้
มาก
ไกล
ใกล้
อุบลอยู่ขอบฝั่งนี้ใช่ไหมเชียงใหม่อยู่นู่น
เชียงใหม่ดู
ๆเออ
เดี๋ยวติดตาม TikTok พี่แล้ว
ครับขอบคุณครับพี่ไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไอติม
อันซิม
ไอติม
อ๋อไอติม ไอติมไอติมอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพ
เฮ้ยใกล้ๆกัน
โอ้โหที่กรุงเทพมันตั้งกว้าง
ใช
ไอติมก็อร่อย
่ ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้กันฟิว
แล้วอยู่กับใครเนี่ยอยู่กับใครเนี่ย
กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนเหรอไหนไหนดูเพื่อนหน่อยสวัสดีจ้า อ้าว
เนี่ยค่ะ
อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
เสร็จ
17มอะไร17นะมอะไรมห้า ไอติม เฮ้ยดูอะไรอ่ะ
มันดูหนูไม่ได้ดู
เอาดูนึกว่าดูอะไรอยากดูด้วยเลยแหมน่าสนุก
ทำไมหน้ากูเถิกวะ
อะไรนะน่ารักจะตาย เออ จริงเนี่ยพี่ฝึกเล่นกีตาร์มาพี่อยากร้องเพลงอยากฟังเพลงอะไรเปล่า นี่
จะฟังเพลงอะไรวะ
เอออยากฟังเพลงอะไรเปล่าสรุปไม่อยากฟังค่ะจบ
เอา
จบเลย
พี่ดีดอะไรได้พี่อยากจีบเพลงไหนให้ฟังเอางี้
พี่ดีดเพลงไหนให้หนูฟังเหรอมาเพลงนี้แล้วกัน พี่ดีดหนูร้องบาย
ไม่เอาเราไม่เป็น
อ๋อ
ไม่เครียด
เป็นรายการไงหนูไม่เคยดูเหรอ
เพลงเศร้า
โอ้โหพี่หนูไม่เคยดู
โอ้มาเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนเป็นเพลงน่ารักน่ารักน่าจะเคยฟัง น้องทำไมทำหน้าสงสัยสงสัย
ก็หนูตั้งใจฟังอยู่
ตั้งใจจะเขียนเพลงนี้ให้เธอเอาไปเปิดฟังตอนเราไม่เจออาจจะดูไม่หวานและดูไม่ซึ้งเท่าไรแต่ก็ตั้งใจทำมันให้เธอเปรียบเธอเป็นดอกไม้ และฉันเป็นใจกันจะไม่มีความหมายคอยช่วยดูแลกัน นี้ ทุกวินาทีฉันก็ใช้มันกับเธอให้เธอจินตนาการเราอยู่ในภาคา จากงานเลี้ยงแต่เรามีแสงดาวแสงจันทร์คอยส่อง เป็นพยานให้เราคืนนั้นและก็บอกว่ารักนะคะรักมากที่สุดเลยบอกอีกทีฟังชัดๆว่ารักเพียงแต่เธอเธอก็เพียงแค่ตอบฉันมา
เป็นอะไรจิว
ว่า ตัวเธอก็รักเหมือนกัน จบแล้วครับ
ขอจริงโอเคพร้อมมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เพราะเหรอเพราะเหรอเพราะอะไรถึงร้องไม่เอานะ
บอกจริง
อ๋อ แต่ จริงครับจริงครับ
แต่ว่า
เอาไปแล้วเหรออย่าเพิ่งไปเนี่ยพี่มีอะไรจะบอกพี่ไลฟ์สดอยู่ใน TikTok ตอนเนี้ย
ใช่หรอ
ใช่ อย่าเพิ่งปาดอย่าเพิ่งปาดไปดูตัวเองก่อนมานี่
ไม่เอาพี่หนูไม่เอาหนูไม่
ไปดูตัวเองก่อนอย่าเพิ่งปาดไหนมีโทรศัพท์เครื่องเปล่า
บอกก่อน
อี โอ้โห มาเดี๋ยวพี่พิมพ์ชื่อช่องให้
โอเคเออพี่ไม่บอกหนูก่อนอ่ะ
เอ้า <laughs> บอกหนูแต่หนูก็ปัดพี่ก่อนอะดิ
โหพี่ไม่บอกหนูนะหนูไม่บอกชื่อพี่หนูปัดก่อนแล้ว
<laughs> เอา
ไอ้ตองเอาไป
พี่หนูก็ไม่กล้าออกกล้องแล้ว
ไหนขอดูชื่อช่อง
นี่มาแล้วมาแล้วพี่พิมพ์ให้แล้วแหมเขินน่ารักเลยเดี๋ยวไปลง TikTok ช็อตนี้
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่อย่านะ
ไม่เอา ไม่เอาเหรอโอ้
พี่อ่ะเดี๋ยวเพื่อนหนูแชร์มา
อย่า อย่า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  โอ้โห คนเต็มเลย
ไม่เต็มไม่เต็มไม่มียังเหลือที่ว่างอีกเยอะ
โอ้ย เอา
ฝากไอจีหน่อยมะฝากไอจีหน่อยฝากวาร์ปหน่อยมะ
โอ้ยคนดูโคตรเยอะอะไรนะ
ฝากวาร์ปหน่อยมะฝากวาร์ปหน่อย
เขาบอกให้ฝากวาง
ฝากวาร์ปให้คนดูหน่อย
แม่ พี่หนูอ่ะ
พี่มาล่าวาร์ปในโอมิแจกคนดู
พี่อยากได้วางคนไหนล่ะ
เอาทั้งสองคนเลยได้ไหม
วาร์ปมามา
นี่เห็นไหมวาร์ปมามีคนบอกแล้ว
รักไหม
ไม่หรอไม่
ไปเลยกู้ไม่เอาแล้วกูไม่ให้
โอ จบเลย
ไม่แต่กูพิมพ์ของมึง
อ้าว
เราอยากกินกู
<laughs>
แป๊บนึงนะพี่
เนี่ยมีคนขอเต็มเลยเนี่ย
อะไรวะ
จะทำร้ายคนดูพี่เหรอ
ไม่เชื่อว่าหนูดูอยู่ไม่มีใครขอเอาไอ้ตองพิมพ์ของกูทำไม
วาบวาบ
เอา
พี่ใส่ไปแล้วสองอัน
โอเคครับแคปเลยนะแคปเลยนะทุกคนแคปเลยนะเดี๋ยวเขาจะปั่นแล้วเนี่ย
ว่าปอปอปอ ว่าปอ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 
ว่าปอปอปอละโอเค
ว่า
ไม่เขาจะเอาวาร์ปไปด่าหนูป่ะพี่
ได้ละ
ด่าอะไรน่ารักจะตายโอ้โหใครด่ามาฟ้องพี่เลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
มันแท็กหนูไปประจานแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
แค่นั้นแหละ
ทำไมไปวะนี่ปัดเลยตองกูอายมัน
พี่หนูไปแล้ว
เอา โอเคครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ
โอเคค่ะ
ครับ ผมมีเพลงมาร้องให้ฟังผมฝึกร้องเพลงนี้อยู่ผมร้องไม่เป็นสักทีแป๊บนึงนะ
โอเด้เพื่อนเอ๋ย
ไม่ใช่ <laughs> โอ้เดี๋ยวเป็นเฉย ตั้งใจจะเขียนเพลงนี้ให้เธอ เอาไปเปิดฟังตอนรักไม่เจอ
จอยจอย
อาจจะดูไม่หวานและดูไม่ซึ้งเท่าไรแต่ก็เต็มใจทำมันให้เธอเปรียบเธอเป็นดอกไม้ และฉันเป็นใจกันมันจะไม่มีความหมายคอยช่วยดูแลกัน แล้วก็อะไรต่อ
จอยจอย
และต่อไปจากนี้ ทุกๆวินาที
เอ อชีสสวย
ฉันขอใช้มันกับเธอ
ขอใช้มันกับเธอให้เธอจินตนาการเราอยู่ในพระการ
พาคา
จัดงานเลี้ยงเต้นรำมีแสงดาวแสงจันทร์คอยส่อง
จัดงานเลี้ยงเต้นลำ
เป็นพยานให้เราคืนนั้นและก็บอกว่ารักนะคะรักมากที่สุดเลยบอกอีกทีฟังชัดๆว่ารักเพียงแต่เธอเธอก็เพียงแค่ตอบฉันมา ว่า ตัวเธอก็รักเหมือนกันพอ
เพราะว่าการรักผมทำให้ผมดูแบบ
<laughs> พี่ไลฟ์สดอยู่นะครับใน TikTok ตอนนี้
เขาไม่เขินอักคู่นี้
เอ้า ใช่เหรอพี่เป็นคนดังเหรอเฮ้ย
วาบวาบ
ทำไมเอ้ยไอบีม search พี่แปะลงข้างล่างให้หน่อยอะ
จัดไปเลยครับเยี่ยมมาเลยมาติดตามด้วยหาคนติดตามอยู่
เดี๋ยวไปดูไลฟ์ตอนนี้เลย คนติดตามเท่าไหร่พี่
คนติดตามน้อย43คน
อ้าว43หรือ43,000เอาดี
อ้าว
พี่เนี่ย
43พี่อ่านไม่เป็นไงมันขึ้นว่า 43 พี่ก็ว่า43อ่ะ
X Z E E E วันนี้เขาใช้อยู่
ข้างน่ารัก
อุ้ย เสียงคนข้างหน้า ไม่เอา โอ้ยพี่หนูไม่รู้ว่าพี่มาไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
น่ารักทั้งสองคนนั่นแหละเขายังไม่เห็นคนข้างๆไง
ค่อนข้างที่จะ
เออ
โหคนดู362 โอ้ยเขิน
โหคนดูเยอะจริงเพิ่งเห็น
ค่อนข้างที่จะเขิน ไปไอจีฟอร์มา
เยสมาเลยจัดมาไอจีมาครับหนู
เสื้อดำครับพี่วาบวาบแหม
ไม่เจอนาน
แหมเสื้อขาวก็น่ารักเอ้ยเอาสองคนเลย
โสดปะ
เสื้อชมพูไอ้เต้า
อ้าว <laughs> เสื้อชมพูไอ้เต้าเฉยโสดปะเออเนี่ยมีคนถามอะโสดปะสวัสดีครับสวัสดีด้วยครับเฮ้ยโสดด้วยอย่าเนอรุ่นนี้เนอนู่นละถามทนายทนายบอกไม่คุ้ม
โสดไอ้เต้า ไอจริงด้วยไอจริงโคตรเขินนะไม่เคยอยู่เลย
รอเอาวับเต็มครับ 555
โอ้โหคนรอวาร์ปเต็มเป็นช่องแจกวาร์ปนี่หว่า
วาปะมาวาปะมา
วาร์ปประมาเฉยวาร์ปก็ไม่ใช่นะทำไมสิริอ่านกวนตีนจังเลย
ฟอลไปแล้ว
วามา
ฟอไปแล้ว
ไม่เห็นเลย
มา บีมพิมพ์ลงไปในนั้นเลย
เสื้อดำไม่เห็นเลยไหนเสื้อดำไม่เห็นเสื้อดำเลยคนบอก
ไม่เห็นเสื้อดำเลยคนบอกบีมบีมไม่เอาอะเขิน
เออ มาขยับมาเลยอยากขยับมาใกล้ๆให้เห็นหน้าเห็นตาเห็นใจ
ใกล้
เออจะได้เห็นใจกัน
ช่วยจำหน่อย BM 201
ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรกันครับเนี่ย
ชลบุรีโปหน่อมเซ
ฮะชลบุรีนี่รู้เรื่องเหรอโฟนหน่อมเซนี่คืออะไร
ชลบุรี ไม่รู้มันเป็นเพลง
เอา <laughs> ชลบุรีเหรอโอ้โหอิจฉาได้ไปเที่ยวทะเลทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปจนเบื่อแล้วพี่
นั่นไงโอ้โหมาอยู่มาสลับกันดีกว่ามาขึ้นดอยที่พี่ดีกว่าพี่อยู่เชียงใหม่
พี่อยู่ไหนอยู่เชียงใหม่เหรอ
ใช่ครับสลับกันดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปเดินทะเลแล้วเรามาปีนเขา
หนูอยากไปดูซากุระเมืองไทย
โอ้ ซากุระเมืองไทยนี่มันชื่อดอกอะไรวะดอกเสือ
เอาเพลงพูดไม่ค่อยเก่ง
นางพญาเสือโคร่งปะ
เออใช่ใช่ใช่
หน่อยพี่
ได้ไปเลยส่งปั๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
บีม
ปั๊บปึ๊บ
โอ้ย
_2018 มีวับ
ทำไมกันนะ
บีมบีม 2018นี่เหรอเอานี่คือไออะไรวะคือ
หนูไม่เคยเจออะไรแบบนี้
TikTok เราอ่ะเนี่ยหนุ่มตีมันน่ารักอาคารเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเค ตามนั้นเลยครับผมทุกคนอยู่ในไลน์ละโอเคไว้เจอกันครับ
ผมหนุ่มตีไหมครับ
ผมหนูตีมีสิทธิ์ไหมครับเฉย <laughs> สวัสดีครับ
จะแต่งตัวไปจีบนักวันนะคะ ได้ปะผ่านไหมคะ
หายไปนานมาก พูดไม่ค่อยเก่ง
ผ่าน
เพลงมา
ปี
เราเรา เราแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ไปแล้ว 555 งวด 5,000
พอได้ไหมคะพอได้ไหมคะผ่านไหม
ได้ครับผ่านเลยแต่ว่าตอนนี้พี่ไลฟ์สดอยู่ครับ
อยากฟัง ถ้ารู้ว่าสิ่งมี
จริงเหรอ
หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เพลงเต้
จะได้ไปดูช่องตัวเองจะได้ไปดูช่องจะได้ไปดูคลิป
555
ที่ไหนที่ไหนคะ
TikTok ค่ะ
พี่คะคนดูเท่าไหร่
ไปดูเอง
เชื่อพี่หนูอายบ๊ายบาย
เอ้ยอย่าพึ่ง ชื่ออะไรเนี่ย
555
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยแฟนไทยชื่ออานนท์หรือเปล่าไม่ใช่ไทยชื่ออานนท์แฟนชื่ออานนท์หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาฝากวาร์ปเลยเราได้ดังละได้เด่นได้ดังละอันนี้
อย่างปัน
พี่ไลฟ์จริงปะคะ
ไลฟ์จริงครับพี่หนูก็โดนมาเหมือนกันมีคนบอกว่าโดนมาเหมือนกันนี่เราไปเต้นให้หลายคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
630,055
ใจเย็นใจ วาร์ปมาก่อนวาร์ปมาก่อนวาร์ปมาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มีเพลงมาร้องให้ฟัง
ร้องเพลงอะไรไหน
กินข้าวแล้วหรออยู่ดึกอ่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก
ขอเพลงคงค่อยหน่อย
หมด ใจ
ผมเป็นแฟนคลับนานมากพยายามปัดก็ไม่เคยเจอเลย
เธอรู้ว่าชอบอะไรจะให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อให้รักเธอแค่
อุ้ยพี่อยากเขินเขินเขิน
เดียว อย่าปล่อยให้เพ้อให้รัก
ขนลุกเลยเพราะมาก เขาเขินแล้วหนึ่ง
น้องข้างเดียว
ขอมาก
ขอบคุณครับชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเสียค่ะ
เซีย
เสียโซ
โอ้ย
เขาอายุ
โซ่
ชื่อน่ารักชื่อน่ารัก
พี่ก็เขิน
ขอบคุณค่ะพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อ
เพราะมากอยากมีคนร้องเพลงให้ฟังแบบนี้บ้าง
ถ้าพี่บอกชื่อเราจะเรียกชื่อพี่ปะเรียก
เรียกว่าอะไรไหน
พี่ชื่อที่รัก
นั่นว่าแล้ว
ไหนเรียกที่รักดิ
อุ้ย เอาเลยง่าย
เอาแล้วไงอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ16ค่ะ
อีก4 ปี
พี่เท่าไหร่นะ
คุกกี้
อะไรนะ
พี่อายุเท่าไหร่
พี่เหรอใกล้ๆกันพี่18
5,555
ใช่เหรอเมื่อกี้พี่บอกอีกกี่ปีนะอีก4เหรอหรืออะไรนะ
คุกคุก 5,555
<laughs> พี่21ครับชอบรุ่นพี่ปะล่ะแค่นั้นเลย
21นี่ ตรงสเปคเลย
เฮ้ยสเปคเลยเหรอ
FBI นะพี่555
จริงว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
พี่
พี่เอ๊ะ
พี่อะไรนะครับ
อยู่แถวไหน
คุกกี้อร่อยเน่
โหพี่อยู่ไกลเลยดีอยู่เชียงใหม่
วาร์ปมาเลยนี้
เชียงใหม่ต้องอู้เหนือ
ซ่อนกลิ่นผมละ
ว่าจะได้ครับกินข้าวแล้วยัง
แต่หนูอู้ไม่เป็นหรอก
กินข้าวแล้วยังอาบน้ำแล้วยังนี่
FBI FBI
อืม
ใครกินข้าวก็เดี๋ยวซื้อข้าวไปฝากอยู่แถวไหน
แล้วว่ากินข้าวยัง
Exist
ใช่
กินข้าวยังคือเข้าไปฝาก
ชีนงใหม่หรอ
อะไรนะ
วาร์ปมาเลยน้อง
ใช่ไหมกินข้าวยังเดี๋ยวซื้อข้าวไปฝากอยู่แถวไหน
ใช่เฮ้ยเก่งจังเลยอืมเก่งจริงสาวฟันเหล็ก แล้วเราอะเราเป็นคนที่ไหนนะ
เชียงใหม่ อำเภอไหนครับ
คนกรุงเทพค่ะ
อุ้ยกรุงเทพเหรอใกล้ๆกรุงเทพอ่ะใกล้นะ
ที่นั่นเจอคนกรุงเทพบ้างยัง
เอามาฝากต้นโก้ใดนะ
เจอสองคนแล้ว ใช่เจอสองคนแล้ว
หนูปัดไปอ่ะมีแต่คนอยู่แบบเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ย
เพลงเหนือโชว์เลยครับ
เอาเหรอทำไมเขาเล่นเขาเล่นกันเยอะเลยคนเหนือเนี่ย
ใกล้แล้ว วาร์ปก่อนไปน้อง
ใช่เยอะมากแล้วก็แบบคนใต้อย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอคนกรุงเทพเท่าไหร่
เออ อืม นี่เราอยู่กรุงเทพนี่เราไปแบบเจอคนแบบสัมภาษณ์โดนสัมภาษณ์อะไรเงี้ยมีไหมเจอปะ
ไม่มีเลยหนูรอดูสัมภาษณ์อยู่เนี่ยไม่มีใครมาสัมภาษณ์
มานานยังครับ
บ้าเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์เอง
เพลงเหนือ
จริงป่ะ
หนุ่มในดวงใจ
โชว์เลย
โอ้
ขอโรงเรียนหนุ่มในดวงใจอยู่โรงเรียนอะไร
น้องเซี่ยววาร์ปก่อน
หนุ่มโรงเรียนหนุ่มในดวงใจเหรอ
ดูจะ 500ละ
ไม่มีอ่ะเอาจริงๆนะ
เอา น้องบอกอยู่เชียงใหม่อย่างงี้เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่เชียงใหม่อย่างงี้ หนุ่มในดวงใจอยู่แบบอยากชอบหนุ่มภาคอะไรครับ
คือหนูบอกเลยหนูชอบหนุ่มภาคนี้มากอ่ะหนูชอบหนุ่มเชียงใหม่นี่
โอ้โห ตรงตรงผมเลยทีนี้
คนดูเยอะจัดเลยพี่
<laughs> น้องรู้ไหมนะว่าพี่สัมภาษณ์น้องจริงแล้วนะ
โชว์เพลงหน่อย
จริงเหรอ
ใช่พี่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
จริงปะ
ใช่
เอ้า
นี่เจอของจริงแล้วน้องได้เจอของจริงแล้ว
เดี๋ยว พี่รักได้ไหนอ่ะ
TikTok ครับ
จริงเหรอมีคนดูกี่คนนะพี่
นิดเดียวประมาณ500
จริงปะจริงปะ
500 คนละ
ไอ
ไม่ถึงไม่ถึง400กว่านี่แหละ <laughs>
พี่หนูตาย
สเปคหนุ่มแบบหนุ่มที่ชอบนี่แบบต้องแบบเป็นยังไงครับผิวแทนผิวขาวหนุ่มตี๋อะไรอย่างเงี้ย
มานานยังครับ วาร์ปต้องมาละแหละ
ชอบหนุ่มตี
จะพันละ
ชอบหนุ่มตี๋เหรอ
ว่า <laughs> แต่ว่าจริงๆก็ชอบหมดเลย
ร้อง
อ๋อ
ขอแค่แบบ
เพลงบ้าง
ชอบหมดเลย
อยู่ด้วยแล้วไอ้นี่กันก็พอแล้ว
วาร์ปด่วนด่วน
อ่า
แต่หนูไม่หายเลยเนี่ย
มีคนบอก วาร์ปต้องมาแล้วมาหนูเราต้องวาร์ปแล้ว
แต่หนูช็อกอะคือหนูขอช่อง
400 กว่า
TikTok พี่ก่อนได้ไหมอะ
<laughs> โอเคได้ครับ จึ๊บไป
เบาๆหน่อยพี่เด็กเมียพี่ด่า
หนูโดนสัมภาษณ์จริงปะเนี่ย
จริงนะพี่มาสัมภาษณ์เราเนี่ยลงออนไลน์ TikTok
เขินละสิน้องเสี่ย
คือหนูอะอุตส่าห์ไปสยามอะ แล้วหนูก็ไม่เคยโดนสัมภาษณ์เลยหนูรอตั้งนาน
น่ารักจัด
<laughs> จริงด้วยนะ
จริงหนูไปก็โดนสัมภาษณ์ไม่เห็นมีใครมาสัมภาษณ์หนูเลย
เออ เอ็นดูโหพี่ก็สัมภาษณ์ไม่เป็นด้วยเดี๋ยวเออแบบ
เสี่ย
เขาสัมภาษณ์กันไงอะ
เดี๋ยวหนูสัมภาษณ์ที่
<laughs> สัมภาษณ์พิธีกรแทนซะแล้วอันนี้โอ้สิ
พี่ชื่ออะไรนะหนู
ถามเขาว่าพี่นานักไหม
พี่ยังไม่ได้บอกชื่อเลย
อ๋อใช่เพราะตอนแรกพี่บอกชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรคะ
คำว่ารักมีตลอด
ชื่อเอกครับ
พี่เอก
ใช่พี่เอกเองครับ
เดี๋ยวหนูไป follow TikTok นะพี่
มาเลยจ้า
ให้ความร่วมมือ
ไม่แต่หนูเขินวะ
นะ
หน้าหนูแดงหมดแล้วอะตอนเนี้ย
โอ้โห
หน้าร้อนด้วยอะตอนเนี้ย
น่ารักทั้งสองเลย
หน้าพี่ก็แดงโอ้โห
เจอช่องยังนอ
เจอช่องอย่างเนาะเขาบอก
ยังเพราะว่าหนูต้องดูในเครื่องเนี่ย
พี่เอกพานุเบาหน่อยเด็ก้เมีย
โอ
ใน iPad หนูไม่ได้โหลด
ด่า
TikTok ไว้อะ
จบเลย
งั้นหนูต้อง
ให้เขา
หนูต้อง warp มา
บ๊ายบายค่ะพี่
ถามแทนคะ
ก่อนหนูต้อง warp มาก่อน
แล้วหนูก็ไปดูในไลฟ์พี่แทน
หนูต้อง warp มาก่อนนะ
ถามเขาหน่อยว่าพี่หล่อไหม
บ๊ายบาย
หนูไม่ warp อ่ะ
ว้าบ
วับ วับ
ใช่ warp IG ไงต้องทิ้ง IG ให้คนดูด้วย
อ๋อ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 วับ
ใช่ต้องทิ้ง IG ให้คนดูด้วย
ก็นึกว่าวับหายตัว
ว่าปะมา
<laughs> warp หายตัวเฉย เกือบละเกือบละโอ้เกือบอดละ
แรก
SXXIYX01 โอเคครับผมน่ารักมากเลยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
แต่หนูไปนั่งดิ บาย